เราจะต้องร่วมมือกันต่อต้านอำนาจเผด็จการของรัฐบาล
คนม้งอย่างเราอ่ะจะไปต่อต้านรัฐบาลได้ยังไง พวกเราอ่ะ
มีแค่มือเปล่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาล่ะ
เรื่องอาวุธ เราจะหาให้เอง
เราต้องปราบปรามการขยายตัวพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอย่างเร่งด่วน
พวกม้งแค่ไม่กี่พันคนคงไม่น่ากลัวเหมือนพวกเวียดนามเหนือหรอกนะครับ
ถ้าจำเป็นเราต้องปราบปรามแบบถอนรากถอนโคน
ผมคงไม่ต้องย้ำนะว่าผู้หมวดจะทำยังไง